เที่ยวที่นี่กันก็ห่างไกลจากตัวเมือง ห่างไกลจากเมืองหลวง ห่างไกลจากความวุ่นวายต่างๆนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าสัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างแท้จริงจริง ๆ กิจกรรมไป snorkel ดู manta ray เพราะในละแวกนี้เนี่ยมันมีกระเบนแมนต้า นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแนวปะการังชายฝั่งที่เรียกว่า House Reef ซึ่งให้คนที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยสามารถที่จะไปดำน้ำชมแนวปะการังที่เรียกว่า House Reef ได้ แล้วถ้ามากับ Around the World เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่น นั่งเรือ Sunset Cruise ก็คือนั่งเรือออกไปชมพระอาทิตย์ตกน้ำ มี Dolphin Cruise ก็คือนั่งเรือออกไปชมฝูงโลมาด้วยกัน มีเวลาให้ชิลๆกันเนี่ย 5 วันเต็ม แล้วก็มาทำกิจกรรมพักผ่อนสบายๆ ที่สำคัญที่โรงแรม Heritance แห่งนี้เนี่ยอาหารอร่อยมาก เพราะว่าอาหารที่นี่เนี่ยเขามีร้านอาหารเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยถึง 5 แห่ง แต่ร้านอาหารรวมร้านอาหารเล็กร้านอาหารย่อยเนี่ยเขามีร้านอาหาร 7 แห่ง อาหารค่ำที่เรารับประทานเนี่ยไม่ซ้ำสถานที่กันเลย เพราะว่าเราเลือกได้ว่าเฮ้ยวันนี้อยากจะไปทานอาหารที่นี่ วันนี้อยากจะทานอาหารแบบ international วันนี้อยากทานอาหารแบบท้องถิ่นแบบฟิวชั่นวันนี้อยากทานซีฟู้ดก็จะมีอาหารให้เลือกรับประทานมากมาย 5 วันที่นี่เนี่ยจะเป็น 5 วันที่ใช้ชีวิตแบบ slow life แล้วเป็น 5 วันที่เราปล่อยชีวิตให้มันสบายชิลกับธรรมชาติจริงๆ